สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันของเรานะคะ สายหุ้นนะคะ ท่านที่ยังไม่มีแนวทางนะคะ วันไหนนะคะที่มีลาวพัฒนาหรือว่าตำไทยนะคะ เข้ามาดูเลขเด่นหน่อยเด้อ เพราะเป็นเลขเด่นกำลังวันนะคะของทางช่องเนาะ มาดูคำเตือนกันนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากเนาะ แอดมีปัญหากับคำนี้ตลอดเลยนะคะ ขออภัยเด้อ สลากใช่ไหม สลาก สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ก็วันนี้ก็คงจะปังกันไปนะคะ ดีใจด้วย เมื่อคืนนี้ก็สอยดาวแตกไปนะคะ ทั้ง 3 ตัวนะคะ ในตารางสายวินได้กันไหมเนาะนะคะ ใครได้บ้างนะคะ ดีใจด้วยนะคะ แนวทางไหนเข้านะคะ แอดดีใจด้วย แนวทางไหนไม่ปังนะคะ ก็ขออภัยเด้อค่ะ แอดก็ไม่ได้เก็บสถิตินะคะ เล่นทั้งวันเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีเวลาเลยค่ะ งมทำอยู่ 3 ตัว ลาวพัฒนาค่ะ <laughs> ร้อนวิชา ร้อนวิชา เวลาตื่นนอนใหม่ๆ มันจะชอบคิดอะไรออกนะคะ ร้อนวิชาค่ะ ไม่รู้ หัวสมองปลอดโปร่งนะคะ คิดอยู่แต่สามตัว คิดแล้วไอ้นี่ไม่พอนะคะ นู่น สะเดิดพุ้น เขาเอิ้นหยังก่อ ภาษากลางเขาเรียกอะไรวะ ภาษาบ้านแอนเพิ่นเอิ้นสะเดิดนะ แม่นไปใส่หวยไทยพุ้น ลาวพัฒนายังสรุปไม่เสร็จ แต่ไปหาเฮ็ดหวยไทยเซ้ยวะ โอ้ย บ่เข้าใจเจ้าของ เอานี่นะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลย แอดขอให้ทุกท่านหมาน ทุกท่านเฮง ทุกท่านปัง ทุกท่านโชคดีนะคะ ทุกท่านโชคดีกับทุกแนวทางนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ท่านที่ไม่เห็นแนวทางไหนนะคะ หรือว่าคอมเมนต์แล้วแอดยังไม่ตอบ หรือว่าตอบไม่ทัน หรือว่ายังไง ถ้า FC ถามหาแนวทางไหน หรือว่าอะไรยังไง แอดก็รบกวน FC ที่เห็นนะคะ ตอบแม่ๆเพิ่นหน่อยเด้อ บางครั้งเพิ่นเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ บางครั้งเพิ่นยังไม่เห็นอะไรก็แนะนำเพิ่นหน่อยได้นะคะ พอบางครั้งแอดตอบไม่ไหวนะคะ ตอบคอมเมนต์ไม่ไหวนะคะ คนดังนี่เฮ้ย เขาดังเด้ <laughs> หยอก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 นะคะ ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ มัวแต่ทำแนวทางนะคะ เห็นแล้วค่ะคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปตอบด้วยจ้ะ นอนเพิ่งตื่นนะคะ ตื่นแบบจริงๆจังๆนะคะ ตื่นแบบตื่นคือตื่นนะ <laughs> ไม่ใช่ตื่นแป๊บนึงแล้วก็หลับต่อนะคะ ตื่นนะคะ นอนเช้าเลยเมื่อเช้าปวดหัว เอานี่นะคะ แนวทางนะคะ แล้วโอ้ ลาวเช้าปังเลย ลาวเช้าปังมากๆเลยนะคะ ลาวเช้าก็แตกฉ่ำๆไปเลยนะคะ โอ้ แอดไปดูสถิติลาวเช้ามา เอ้ย ลาวเช้าปังดีจังเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ท่านที่ไปนะคะ มาดูดาวปกของเรานะคะ แตก 759 นะคะ 09 นะคะ แล้วก็ เจาะเข้าเน้นๆนะคะ09เลยนะคะ09เห็นไหมแอดบอกแล้วนะคะไอตัวที่แอดให้อ่ะมันชอบประกบคู่กันเองนะคะนี่ถ้าใครจับตรงนี้ก็จะได้นะคะนี่56 67นะคะเหมือนที่แอดจับให้ในฮานอยอะค่ะในฮานอยนี่แอดจะกันไว้ให้ตลอดเลยนะคะเพราะว่าแปลกค่ะตัวประกบของแอดอะทุกเกือบแนวทางเลยนะคะมันชอบประกบกันเองนะคะแอดก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ ประกบกันเองบ่อยๆนะคะเนี่ยอย่างเช่นจะเห็นไหม56 59นะคะ6กับ9เนาะสายหุ้นของเราก็รู้อยู่แล้วนะคะปัญหาโลกแตกนะคะถ้าไปต้องกลับหัวค่ะไม่งั้นไม่ได้ค่ะไม่งั้นเสียตังค์ทิ้งนะคะ เสียเล็กเสียมากเสียน้อยยิ่งกลัวเสียมากนะคะยิ่งเสียไปทีละนิดทีละหน่อยเฮงสีร้ายกว่าเก่าค่ะ ก็อย่างว่าเนาะส่วนมากจะรูดเอานะคะก็ลองดูด้วยจ้ะนี่นะคะก็เข้าไปก็ดีใจด้วยนะคะเอามาดูนะคะมาดูอันนี้ของเราเลยนะคะ เล่นทั้งวัน4 5 6น่าจะปังอยู่มั้งวันนี้นะคะน่าจะเดินทั้งวันอยู่นะคะดีใจด้วยนะคะนี่นะคะ ลาวเช้านะคะของวันที่30นะคะให้ไปที่4 5 6นะคะ4 4 4 3 4เบื่อเจ้าของค่ะ42นะคะทุกคน โอ้ยข่อยละเบื่อละนายเจ้าของค่ะอีหลีเด้อ นี่เลข2นะคะทุกคนอ่านออกเนาะ44 43 42นะคะ52 53 54นะคะ62 63 64นะคะกันเบิ้ลกันหามนะคะทุกคนเพราะว่าเราจับได้เบิ้ลนะคะเราจับได้เบิ้ล4 4 1คู่นะคะแอดจะให้กันเบิ้ลกันหามทันทีเลยนะคะมันจะไปเบิ้ลหามไหนจะไปดาวปกไหมนะคะ อ่ะ4 6 9 3 5 2 7นะคะนี่คือลาวเช้า มาดูหุ้นของเรานะคะคืนนี้นะคะไม่แอดเลขแต้มสูงสูงนะคะ890ค่ะทุกคน85 86 87 95 96 97นะคะ05 06 07นะคะกัน15 16 17นะคะ807นะคะ9651นะคะ807 9651นะคะในตารางก็ตามนี้เลยนะคะ แอดก็กันไว้ให้หมดนะคะกันไว้ให้หมดเหมือนจับมาให้หมดแล้วนะคะมีตัวไหนลืมจับ80นะคะเอาไม่ได้เอา80มันจะมาไหมล่ะ เอานี่นะคะ80ลืมได้นี่80ก็คือตัวนี้นะคะลืมมอง80 89มีแล้วนะคะ90เอ้ยแอดเห็นมันมีแล้วนะคะเหลือ80ตัวเดียวนะคะ80ใช่ไหม เมื่อไหร่ที่ทุกคน80นะคะ เอาไหนๆมันก็ได้กันไว้แล้วถ้า FC ชอบ FC ก็จัดนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะเอานี่นะคะเขียน80ไว้ให้แล้วนะคะมันเป็นตัวเด่นมันยิ่งชอบลอยมาอยู่นะคะอันนี้ก็คือตัวที่แอดจับให้นะคะเนี่ยมันชอบประกบกันทุกคนจะสังเกตนะคะตัวเด่นแอดไม่ก็เป็นตัวที่เอามาประกบนะคะ โอ้โห รถวิ่งไวมากเลย เดี๋ยวแอดจะไปซื้อไอ้นั่น ยางมะตอยเนี่ยแม่มาทำไอ้ลูกระนาด ไอ้หมาเนี่ยก็ชอบออกไปจังเลยนะกลางถนนนี่ รถสิเหยียบหัวมันตาย ยังเป็นตาซังคักเลยอยู่ นั่น รถวิ่งไวไวทุกคน ขนาดเขตชุมชนเด้นี่ มันอันละกี่บาท มีใครเคยซื้อไหมคะ โอ้ย เดี๋ยวไปถาม Google กระสอบ ซื้อมาเป็นกระสอบเอามาทำลูกระนาดนะคะ เฮ็ดมันหน้าเฮือนเจ้าของล่ะ ไม่ต้องขอใครหรอกมั้ง <laughs> เอา เล่นทั้งวันนะคะ เด่น 6 7 8 นะคะ 61 62 63 นะคะ 71 72 73 81 82 83 นะคะ ในตารางของเราให้ไปที่ 6982 นะคะ 713 นะคะ 678 673 628 623 นะคะ 178 173 128 123 วันนี้ก็เป็นเลขธูปนะคะ เจ้าที่เจ้าทางแอดนะคะ ไม่ตื่นเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เฮ็ดจังไดเนาะ เจ้าที่จังสิกลับมาค่ะ โอ้ แม่ปังหลายงวด FC บอกหมดตังค์กินข้าวแล้วว่าซั่น FC ว่า โอ้ ขออภัยอีหลีค่ะ เจ้าที่เจ้าทางบ่ตื่นเลยค่ะ เจ้าที่เจ้าทางจักจะแปลเอายังไงนะคะ แอดก็แปลไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เจ้าที่ก็ไปไม่ไหวเหมือนกันนะคะ เจ้าที่สู้ลาวพัฒนาไม่ไหวนะคะ อันนี้ก็ขออภัยเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้จุดใหม่ พรุ่งนี้จุดใหม่นะคะ จุดจนกว่าสิแตกสามตัว เจ้าที่บ่สิตนบ่วะ เดี๋ยววันไหนเป็นไอ้นี่แอดจะไม่เข้าห้องพระแหละ สงสัยเพิ่นอ่อนกำลังเนาะ เพิ่นหมดฤทธิ์เดช เอานี่ค่ะ แคปเอาเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเล่นทั้งวันของทั้งช่องนะคะ ทุกคน แอดก็จะทำให้เกือบทุกวันนะคะ ถ้าไม่มีอะไรอุบัติเหตุ ไม่ขี้เกียจ ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นนะคะ แต่ส่วนมากถ้าไม่ได้แนวทางนี้แสดงว่าไมเกรนแอดขึ้นแล้วค่ะ ถ้าไมเกรนแอดขึ้นนี่แอดไม่เอาอะไรเลยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน แล้วก็ช่องของแอดนะคะ จะมีไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดวันที่มีตำลาวนะคะ 15 นาฬิกาจุด 00 น. ด้วยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ